บาเดียเจ
भवानी माई कलकत्ता वाली।
พอแล้ว
अधरों की लाली गले मुंड माले।
<laughs> เขาลึกๆค่ะจงยาวนะลูกเปิดใส่
Samdi ratu de ka ni ka ya e
บาเต บาเช
Maturga di ko na hasi
โอเค
ani ma kali turiman
โอ
sande
โอเคบาตา yes
butsran manahi
บาจู yes
santo che raru te maha
บาตรี
Sandari kamahali tu me medurika devi mantra ye matu ye maha me mahakali om ruti karayi panase soni hesma
บาชู yes บาตรมเก
ใส่
นี่ใช่ไหม yes
ใช่
บาเชพระแม่ให้เขามาเสื่อมใช่ไหม
มาที่นี่กะตรีเมสารังใช่ใช่ใจอยากมา <laughs> ใช่
บาชูเรียพระแม่ให้เขามาใช่ไหมให้องค์ให้กายมาใช่ไหมพระแม่อยากให้มาใช่ไหมบาชูลูกให้พระแม่ตอบนะไม่ใช่เรานะบริเกตา
อันจะลินดูบานดีบริไปชิงกันดีบุเดมันอันเตบุสันดรานีบุเดปฏิกายตั้งใจให้มาตรินตรามาเรียนรู้และสการะบูชาเมนสกาลันเมเฮเซ
โอเค โอเคบาชูเรีย
สันตราที่ดูมามันตรานี่ไม่บูชาบรเมเฮ
อืม
อ่าเรียนรู้ที่ได้เยโบตาเชเพื่อนำชีวิตผู้ว่าในเกม
อ่า
อ่าบ้านจะล่างจะเป็นคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลยไซชูเรียนลารันดีเลยกับทางงานแล้วไม่สนใจ
อ่าแต่
ทำแต่งานไม่สนใจสิ่งที่ได้มาเป็นสิ่งเป็นกระด้ที่อันตรายมันพุทธกรณีเหมือนแม่อยากช่วยแล้วช่วยเขาไม่
เออ โอเค อ่า
ไม่สนใจ
แล้วพระแม่ให้มาที่นี่พระแม่พระแม่นับถือพระแม่ที่นี่ไหม
ก็ อยากให้ ใช่เลนเตเซนรูบาลาอยากให้ชี้นำแล้วอยากให้บอกร่างให้เดินทางที่ควรที่จะเดิน
อืม การที่ให้มาที่นี่ร่างมาที่นี่
อืม
มารับคำสอนที่นี่ที่นี่ก็เป็นครูบาอาจารย์นะโอเค
ตรันเย
เยเช
ตรันเซีย
ยินดีนะ
กะ
พระแม่ยินดีนะ
กะ
บายเชเร
บริสินเดรันตุเมฮัสันตราดิรุโยจันกาก็ ก็โอเคตันบักเชีย
บายเช มากอด
สาม สายบุตรน้ำ
บายเชมาแก
สา
อากาศไป บายเชมาแกเชดบายเช
มากๆแต่ ยังไม่ได้อะไร
อ่ะเดี๋ยวพระแม่ถอยก่อนนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวให้พระแม่ถอยก่อนนะ
ซาบเชียภาษาบาได้ภาษาบาซาดีรังเลย
มาเช อืม มา แต่แม่จะบอก รู้นะ เพื่อรับรู้ว่าต้องปฏิบัติอย่างไรเช่นการที่เราทำงานปกติทำงานอะไรอ่ะ
ทำงาน